สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้กำลังจะกินข้าวมื้อเช้านะครับ ช่วงเช้าเอาผ้าไปปั่นเอาไปซักอบนะครับ80 บาทจ้างเขาทำนะครับ แล้วก็ไปซื้อข้าวมาที่เซเว่นนะครับทุกท่าน วันนี้เรามีผักเยอะครับเพราะเมื่อวานเราซื้อผักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรบ้างหอมผักอันนี้ต้นหอมต้นผักชีนะครับ ผักชีใบเลื่อยใช่ไหมผักชีฝรั่งปะ แล้วก็ผักกาดขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วงนะครับ อันนี้แม่ค้าแถมให้ครับมะเขือพวง อันนี้สาระแหน่นะครับ แตงร้านโอ้โหพระเจ้าลูกเบลเลอร์เลย นะครับ แตงกวาแต่แตงกวาผมกินเมื่อวานเย็นไปแล้วนะครับเยอะเลย ได้ซื้อแกงอ่อมมานะครับอันนี้อ่อมหมู70 บาท ส้มตำปูปลาร้า40 บาทนะครับ วันนี้ได้ข้าวมา3กล่องนะครับข้าวขาวไม่มีถ้าได้ข้าวขาวก็จะดีเพราะมันได้เยอะไง อันนี้ ได้มา3กล่องได้ไรซ์เบอร์รี่มาอีกกล่องหนึ่ง น้ำพริกนะครับเมื่อวาน แจ่วบองน้ำพริกนรกอันนี้น้ำพริกลงเรือกินคู่กับผัก อ่ะวันนี้น่าจะเป็นมื้อที่พิเศษหน่อยเนาะนะครับเพราะว่ามีหลายอย่างเลยนะครับมาครับทุกคนหิวแล้วครับ ทุกคนครับผมก็ขอตั้งกล้องเอาไว้นะครับก็จะได้ ไปนั่งกินอร่อยๆนะครับทุกท่าน มา กินข้าวกัน ก็ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ อึ๊บ น้ำเย็นๆเลย ไม่รอช้าทุกคน วันนี้กับข้าวเยอะนะครับผมก็เลยไม่เอาไข่มานะเพราะว่าวันนี้กับข้าวหลายอย่าง นี่มะเขือม่วงเนี่ยชอบกินเลยมันกรอบดีนะครับ โซโล่ประเดิมเลย กวาง สาระแหน่ครับ เดี๋ยว พระเอกของงานยังไม่ได้แกะเลยส้มตำกับแกงอ่อม มันก็ไม่มีถ้วยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เอาใส่ถุงนี้แหละแต่ก็ประคองประคองเอาไว้ นี่วันหลังจะซื้อถ้วยเก็บไว้สักใบหนึ่งเนาะสัก2ใบพอครับ เอาไว้2ใบเอาไว้ใส่แกงครับจะไม่ใส่ข้าว เผื่อ อ๋อเมื่อวานเราเก็บถ้วยไว้เนี่ยว่ะเดี๋ยวนะสักครู่นะครับผมเก็บถ้วยข้าวไว้อยู่ โอ้แม่ค้านี่มัด skill ไหนเนี่ย แม่ค้ามัดซะแน่นเลยครับผมจะแกะยังไงเลยทีเนี้ย โอ้คนก็หิวแม่ค้าก็มามัดยางหนังยางซะแบบโอ้แกะมัดแนวไหนวะเนี่ย โอ้มัดแบบโอ้โห โอ้เล่น2วงเลย มาโคเรา กะจะไม่ให้คนซื้อ ได้กินเลยมั้งเนี่ย มันใหญ่นะครับทุกคน โหหกมากเลยว่ะ ต้องแบ่งเป็น2ถ้วยอ่ะ หอมครับหอมหอมมากเลยแหละ เออ อันนี้น้ำ <laughs> อันนี้เนื้อครับทุกคน ขอกินแบบนี้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรใส่ครับ ชวน นี่ส้มตำ ส้มตำโหนานแล้วเนี่ยมันจะอร่อยปะวะ อีกแล้ว ต้องมานั่งแกะอย่างหนังยางเนี่ย อันนี้ดีหน่อยแม่ค้าไม่ล็อกแน่นมาก ฉีกถุง นะ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับ ไม่อะไรมากมายนะฮะ ปึ๊บเท ฟับ หอมปะวะ ปลาร้ายังไม่เด่นเท่าไหร่ นี่ทุกคน <laughs> อ่ะดูเหมือนไม่ค่อยน่ากินนะเพราะว่าผมทำแบบไม่ค่อยน่ากินเลยเนาะ นะครับ อันนี้ผมก็เทใส่ถุงอันนี้แหละเอา ให้ได้เห็นหน้าตาหน่อย อุ้ย นะครับ จึ๊บ พอได้อยู่นะ <laughs> อ่ะอันนี้คืออ่อมหมูนะครับนี่ส้มตำ <laughs> กินแบบอนาถาจริงๆว่าเราเนี่ย อ่ะก็โอเคทุกคน นี่นะครับ ข้าวนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อย นะครับ ไม่ใช่เราจะไว้ทำปกนะครับ ผักมาใกล้ๆหน่อยน้ำพริก แตงโอเค โอ้ผักเต็มสวนเลยวันนี้ นะฮะผักเต็มสวนเลยนะครับ โอเคได้ละพอจบมากินเลยครับทุกคนไม่สนใจละหอมครับ แยกน้ำแยกเนื้อโดยเห็นนะครับ มา โอเคอ่อมร้านนี้อร่อย สุดยอดครับอ่อมอร่อยมากครับ น้ำอยู่นี่ ร้านนี้ทำอ่อมอร่อยมากเลยอ่อมหมูนะครับ แล้วจะมาหาข้าวมากินกันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวว่าไม่ชวนนะครับ เนี่ยส้มตำแซ่บๆนะครับ มากินโชว์เลยดีกว่า คำแรกเขาว่าอร่อยนะครับ นะ ผักชี โอ้ ไม่ได้ต้องกินน้ำ โอ้โห สุดยอดมากทุกคน เป็นมื้อที่อร่อยจริงๆ <coughs> สมกับการรอคอยนะครับ นี่ผัก น้ำพริกลงเรือ จะลงไปไหนวะ แถวนี้ไม่มีแม่น้ำ มีเนาะ แม่น้ำ แต่ใดๆผมยกให้อ่อมหมูครับ อร่อยมากนะครับ ผักก็ครบ สุดๆ สุดๆ สะระแหน่ ก็กินยอดมัน หอม ผักกาดขาว กินคู่กับส้มตำนะครับ กินคู่ได้หมดครับ อันนี้เสริมนะครับ สาหร่าย นี่ สาหร่ายสาหร่าย หอม อันต้นหอมนะครับ กินต้นหอมแล้วมันจะขึ้นจมูกนะทุกคนกลิ่นต้นหอมอ่ะ กินต้นหอมแล้วเหมือนวาซาบิเลยครับมันจะขึ้นจมูกครับ แต่ความรู้สึกดีไหมดีนะ ขึ้นจมูกแล้วรู้สึกดีเหมือนกันมันรู้สึกโล่งเลยนะครับ อันนี้ไรเบอรี่ครับ นี่ไรเบอรี่สีม่วงนะครับ มา ส้มตำส้มตำ ถ้ากินใหม่ๆน่าจะแซ่บกว่านี้นะเพราะว่าผมกว่าจะไปซื้อของกว่าจะมา กรอบมาก กรอบเวอร์ ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยอยู่หลายวันนะครับ มีตู้เย็นครับ แช่ไว้ครับเป็นผักเนี่ย แช่ไว้นะครับ ผักแม่ค้าให้มาในสู้ผักผมไม่ได้เลยนะ ผักผมซื้อมาแบบเต็มที่เลย อ่ะเดี๋ยวน้ำหก เนี่ยมีมะนาว แต่มะค้าสับ มะละกอใหญ่ไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเคี้ยวได้ โอ้อ่อมอร่อยมาก วันนี้นะครับอ่อมอร่อยที่สุด นะครับ ผมชอบอ่อมร้านนี้มากเลยทำอร่อยมากนะครับเรารู้แล้วเขาอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้ๆร้านรักซักอบนะครับ มีมะเขือด้วยนะครับ คืออ่อมเนี่ยได้ ผักเยอะมาก นี่ครับ เขาใส่อะไรบ้างอ่ะ นางรักเหรอ ใส่ผักมันมีหลายอย่างอ่ะอ่อมอ่ะ ยอด อากาศ ส้มตำ ส้มตำมื้อกลางวันเป็นอะไรที่อร่อยจริงๆนะทุกคนนะครับเฮ้ยมีก้ามปูด้วยเดี๋ยวลองเคี้ยวก้ามปูดิ โอ้โห แต่เป็นปูเค็มนะ แซ่บมากๆ เดี๋ยวแตงกวาสุดยอดเลยสุดละ กินง่าย เดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันช้อนไม่ถนัด ยกซดกันเลยนะครับ อยากให้ FC มากินแกงอ่อมด้วยกันนะครับ มันอร่อยจริงๆนะ แล้วมันใส่ เหมือนมันอร่อยตรงข้าวคั่วด้วยมั้งผมก็ไม่รู้นะ มันเหมือนคล้ายๆข้าวคั่ว อร่อยครับ อร่อยตรงนี้ด้วย สุดยอดทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบพิเศษมากๆ <coughs> โอ้ ก็มีความเผ็ดอยู่ในตัวนะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเก็บเอาไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วค่อยกินใหม่นะครับ เพราะว่าเหลือข้าว1กล่อง เก็บไว้กินช่วงบ่ายๆหน่อย แล้วปิดฝา อุ้ยเผ็ด เผ็ด น้ำเผ็ดช่วงท้ายเฉยเลย เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ <coughs> ช้อนเราเก็บไปกินต่อนะครับ ผมจะเก็บช้อนยาวไว้นะครับ ช้อนสั้นๆไม่ชอบกินครับ อันนี้ยางครับ เก็บไว้ดีไหม เก็บไว้ใช้ไหม เอาไว้รัดของรัดอะไรไม่รู้นะ ก็เก็บไว้เงี้ย ปิดฝา สุดๆไปเลยวันนี้ เพราะว่าผมอยู่ที่นี่หลายวันครับ เหมือนที่นี่เป็นห้องพักบ้านผมเลยเนี่ย มา นี่เก็บนี้ ไปก่อน ส้มตำก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ มันก็ยังไม่จืดหรอกนะครับ เสียดาย เช็ดพื้นนะครับ ทิชชู่มีเยอะครับ <coughs> ไปรีสอร์ทโน้นรีสอร์ทนี้เก็บทิชชู่มาตลอดครับ เสียตังค์แล้วเนาะ ก็ต้องเก็บมานะครับ โอ้โห อ่ะ อันนี้ทิ้ง ผัก เก็บผักก่อน โอ้ ผักกาดขาวได้เยอะมาก อ๋อ เมื่อวานมีหนังยางเส้นหนึ่ง มะเขือ นี่ก็จะแช่ตู้เย็นนะครับ เพราะเรามีตู้เย็นอยู่ ไปเคลียร์ของ และอันนี้ก็เป็นขยะนะครับ มัดให้เรียบร้อย โอเค ตอนนี้นะครับ ต้องบอกแล้วว่าอิ่มมากเลย ได้กินทั้งผัก ได้กินทั้งอ่อม ได้กินทั้งส้มตำนะครับ เพราะว่าวันนี้กินแค่มื้อเดียวนะครับนะ เนี่ย มื้อเที่ยงมื้อเดียว ก็มีพิเศษช่วงบ่ายๆหน่อย สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ข้าวเหลืออีกกล่องหนึ่งก็กินให้หมด เสียดายซื้อมาแล้ว เพราะว่าข้าวเนี่ย <coughs> ตอนแรกผมว่าผมจะซื้อสองกล่องนะ แต่ผมคิดว่า เอ๊ะ เมื่อเช้าเราไม่ได้กิน เอาสักกล่องดีไหม อะไรเงี้ย เอามาเผื่อ แต่ที่ไหนได้กินสองกล่องอิ่มแป้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ